สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The First Story จ้า เจอกันแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับ ผมกำลังเดินทางอยู่นะครับ ผมกำลังขับรถอยู่ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูเกี่ยวกับการบริจาคเกล็ดเลือดนะครับ วันนี้ผมจะไปบริจาคเกล็ดเลือดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเดอะมอลล์ละรถติดก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูว่าขั้นตอนการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วไอ้เกล็ดเลือดเนี่ยมันแตกต่างจากการบริจาคเลือดธรรมดาแบบไหนนะครับ
Okay.
ว่าการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถจะบริจาคได้นะครับ มันจะต้องดูสุขภาพของผู้บริจาคด้วยว่าเกล็ดเลือดของเราเนี่ยมีปริมาณที่มากพอที่จะบริจาคให้คนอื่นได้ไหมนะครับ อย่างบางคนเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับพวกเกล็ดเลือดต่ำอะไรพวกเนี้ยก็ไม่สามารถบริจาคได้นะแต่วันนี้ผมนัดเขาไว้ 10 โมงนะครับจะบอกเพื่อนก่อนว่าการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครอยากจะบริจาคแล้วก็ walk in เดินเข้าไปเลยไม่ได้นะครับ จะต้องแจ้งของทางหน่วยรับบริจาคก่อนนะ หรือว่าแจ้งกับทางโรงพยาบาลก่อนแจ้งกับทางห้องบริจาคก่อนว่าวันนี้เรามีความประสงค์ที่จะเข้าไปบริจาคเกล็ดเลือดนะครับให้กับสภากาชาดไทยนะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือเอาไว้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของอุปกรณ์ในการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยมันค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ในการบริจาคต่อหนึ่งครั้งเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงครับต่อผู้บริจาค1คนนะครับราคาค่อนข้างสูง ถ้าผมจำไม่ผิดก็หลักหมื่นนะแต่ผมจำไม่ได้ว่ากี่บาทนะ
Okay.
ก็เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเดินทางก่อนไปเจอที่โรงพยาบาลจ้า โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลมหาราชเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องขับรถไปที่ห้องบริจาคนะ ตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลมหาราชแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงจะพาเพื่อนไปที่ห้องบริจาคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมจอดรถเป็นที่เรียบร้อยครับกำลังจะเดินไปที่ห้องบริจาคนะครับ คนเยอะมากกว่าจะหาที่จอดรถได้แม่งโคตรเหนื่อยอ่ะ ก็จะบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการมาบริจาคเกล็ดเลือดหรือบริจาคเลือดเนี่ยห้ามสูบบุหรี่ก่อนมาบริจาคนะครับ อย่างน้อยเนี่ย2 ชั่วโมง หรือไม่สูบเลยจะถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมาก แล้วก็การรับประทานของมันนะครับ ตรงนี้ถ้างดได้ควรก็งดนะเมื่อเช้าเนี่ยผมกินข้าวต้มหมูมาแค่นั้นกับไข่หน่อยนึงโอเคไปเจอห้องบริจาคเลยครับขอเดินทางก่อนคนเยอะมาก โอเคครับเพื่อน ก่อนที่เราจะบริจาคนะครับ เราก็จะต้องมากรอกข้อมูลตามนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบริจาคเลือดนะครับก็ต้องกรอกให้ครบถ้วนนะเน้นนะครับก็ต้องกรอกตามความจริงนะมันก็จะมีว่าอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการบริจาคนะครับ แต่ผมขอไปกรอกข้อมูลก่อนนะ โอเคครับเพื่อนผมกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนของการวัดความเข้มของเลือดนะครับ แล้วก็ตรวจความดันนะครับ แล้วก็รอเข้ารับบริจาค ยังไม่ได้วัดครับ โอเค เดี๋ยวเราไปวัดความดันก่อนเราลืมวัดความดัน ปกติความไม่รู้ ไม่ได้ดูนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยววัดความดันเลือดก่อน ตอนนี้ผมก็เจาะเกล็ดเลือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอถุงสีเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นทางด้านขวามือของผมนะครับ ตรงนั้นนะครับคือถุงเกล็ดเลือดนะ คือการบริจาคเกล็ดเลือดนะครับ มันจะดูดเลือดของเราเข้าไปในเครื่องตรงนี้นะ มันจะเนี่ยเครื่องตรงเนี้ยผมชี้ไม่ได้นะ มือข้างนี้ผมขยับไม่ได้ ข้างนึงถือกล้องอยู่นะครับ คือการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ย ไอเครื่องตัวเนี้ยมันจะดูดเลือดจากร่างกายเราเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็จะนำเลือดตัวเนี้ยไปผ่านกระบวนการปั่นเพื่อแยกชั้นของเลือดนะครับ มันจะเอาเลือดปกติเนี่ยไปปั่น พอปั่นเสร็จมันจะแยกชั้น มันจะแยกมาเป็นพลาสมาหรือน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็มีตัวเกล็ดเลือด แล้วก็ตัวเม็ดเลือดแดง ไอตัวเครื่องตัวเนี้ยเนี่ยไอถุงสีเหลืองๆตัวเนี้ยมันก็จะตัวเครื่องมันจะดูดเกล็ดเลือดขึ้นมาเก็บไว้ในถุงสีเหลืองตัวเนี้ยนะครับ แล้วมันจะคืนในส่วนของเม็ดเลือดแดงเข้ามาให้ร่างกายเราพอเครื่องมันก็จะปล่อยเลือดไอ้พวกส่วนที่มันไม่ใช้เนี่ยกลับคืนมาตามสายเด็กที่ดูดลงไปนะครับ พอมันคืนมาให้เราเสร็จปุ๊บมันก็จะดูดกลับไปใหม่ มันก็จะไปปั่นอีกจนกว่ามันจะได้เลือดในปริมาณที่ต้องการ ตอนนี้เครื่องมันหยุดแล้วนะครับ แต่ผมขอให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเห็นไหมพอไฟมันขึ้นสีส้มตรงเนี้ยมันจะเป็นขั้นตอนของการคืนน้ำเหลือง แล้วก็ตัวเม็ดเลือดแดงกลับคืนมาให้ร่างกายผู้บริจาคเนี่ยพอไฟมันดับหลังจากนั้นนะครับ ถ้ามันขึ้นไฟสีส้มตรงเนี้ยมันจะมีไฟสีเขียวขึ้นไฟสีส้มตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าไฟตรงนั้นมันขึ้นเนี่ยก็คือว่ามันก็จะดูดเลือดเราไปอีก แล้วมันก็จะไปทำกระบวนการเดิมก็คือไปปั่นแยกชั้นน้ำเหลืองเม็ดเลือดแดงแล้วก็ตัวเกล็ดเลือดเครื่องก็จะเก็บเกล็ดเลือดเอาไว้เนี่ยก็คือถุงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเกล็ดเลือดที่เราบริจาคส่วนเจ้าถุงตัวเนี้ยมันคือถุงน้ำเหลือง มันจะดูดมาเก็บไว้เห็นไหมพอถึงเวลาเจ้าเครื่องตัวเนี้ยมันก็จะคืนตัวเม็ดเลือดแดงกับตัวน้ำเหลืองมาให้ในร่างกายเราคืนนะครับการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยสามารถบริจาคได้ทุกเดือนนะครับไม่เหมือนการบริจาคเลือดทั่วๆไป บริจาคเลือดทั่วๆไปเนี่ยคือมันต้อง 3 เดือนครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยเราสามารถบริจาคได้ทุกเดือนนะเพราะว่าร่างกายเราไม่เสียในส่วนของเม็ดเลือดแดงเราไม่เสียในส่วนของน้ำเหลืองอะไรพวกนี้ออกไปร่างกายมันก็จะสร้างเกล็ดเลือดขึ้นมาใหม่ได้ไวกว่าในการสร้างเลือดโดยรวมทั้งหมดนะครับแล้วเครื่องเนี่ยมันใช้เวลาในการบริจาคต่อครั้งหนึ่งในการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วแต่คนด้วยแล้วก็เกล็ดเลือดของแต่ละคนก็จะมีจำนวนของเกล็ดเลือดของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันบางคนมีเยอะบางคนมีน้อยแต่ว่าก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ในการที่จะรับถ้าเกิดว่าใครที่เกล็ดเลือดต่ำเกินไปเนี่ยทางหน่วยรับบริจาคเขาก็จะไม่รับนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลกระทบต่อผู้บริจาคได้นะครับแล้วก็ก่อนบริจาคเนี่ยเขาจะให้เรากิน
Okay.
ตัวแคลเซียมนะครับก็จะเป็นในแก้วนี้ทางศูนย์บริจาคเขาก็จะมีให้นะครับเนี่ยอันนี้ อันนั้นผมกินไปแล้วนะตอนขั้นตอนนี้เป็นตอนนี้เครื่องกำลังที่จะคืนน้ำเหลืองคืนเม็ดเลือดแดงให้กับตัวผมนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไฟส้มเห็นไหมไอ้ถุงเนี้ยมันหายไปละมันคืนมาให้เราส่วนไอ้ถุงเนี้ยมันคือเกล็ดเลือดที่เขาเก็บไปอันนี้คือส่วนที่เราบริจาคนะครับเครื่องก็จะไปปั่นให้ดูเครื่อง
Okay. Wow.
เนี่ยครับเนี่ยแหละหนึ่งการบริจาคเกล็ดเลือดนะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรเพราะมันต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้มันไม่เหมือนเลือดทั่วไปโดยการแบบใช้ถุงธรรมดาแล้วก็ดูดเลือดไปเก็บพวกนี้ก็จะมีขั้นตอนการทำอะไรที่ซับซ้อนกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมยังไงขอตัวบริจาคเลือดก่อนเดี๋ยวผมนึกอะไรได้ผมจะอธิบายเพิ่มนะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมก็บริจาคเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งพักแล้วก็จะมี ขนมของว่างให้ทานนะครับ สำหรับหลังจากบริจาคเลือดเสร็จแล้วนะก็จะเป็นขนมตรงนี้นะก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นยาบำรุงเลือดนะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสเตอร์ในการแปะแผลจากการถูกเจาะนะครับอันนี้ก็เป็นขนมแล้วก็นมส่วนน้ำนี่ผมกินหมดไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมขอนั่งพักกินขนมตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านละตอนนี้ผมก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวผมขอใส่แมสแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาล
Okay.
โอเคครับเพื่อนกลับบ้านกัน ไปแล้วครับเรียกไปแล้วสวัสดีครับมีคนเกล็ดเลือดล้านหนึ่งด้วยเหรอ อ๋อ นึกว่าเกล็ดเลือดล้านหนึ่งว่ามันเยอะจังโอเคไปแล้วพี่เดือนหน้าเจอกันครับสวัสดีครับโอเคเรียบร้อยครับเพื่อนๆเสร็จสิ้นภารกิจเรากำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็กำลังเดินกลับไปที่รถนะ ผมออกมาแล้วเดี๋ยวส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวผมขอไปอธิบายในรถแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอรีบเดินก่อนโอ้ร้อนร้อนมากครับวันนี้บอกเลยว่าร้อนจริงๆนะ ก็ไม่รู้จะโดนจอดขวางหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนรถตัวเองจะโดนจอดขวางนะครับ เดี๋ยวไงเจอกันที่รถครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจบริจาคเกล็ดเลือดเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เนื่องจากผมก็ไม่ได้บริจาคเกล็ดเลือดมาเป็นระยะเวลาประมาณสักปีกว่าๆเนื่องจากว่าผมได้ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ ตอนนั้นก็ทำให้ไม่สะดวกในเรื่องของการที่จะมาบริจาค เพราะว่ามันจะต้องไปโรงพยาบาลไปอะไรวุ่นวายนะครับ ถ้าเกิดผมอยู่บ้านเนี่ยผมก็จะบริจาคได้ง่ายกว่า ก็คืออย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะการบริจาคเกล็ดเลือดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครเข้าบริจาคก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะบริจาคเนี่ยต้องติดต่อมาที่โรงพยาบาลกันนะ หรือไม่ก็ติดต่อที่ศูนย์รับบริจาค แล้วก็ส่วนในเรื่องของขนมที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถบริจาคได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากทำบุญนะ ไม่รู้จะทำบุญอะไรก็ซื้อขนมซื้อนมอะไรพวกเนี้ยพวกยูโรฟันโอเหมือนโอริโออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ แล้วก็พวกนมช็อกโกแลตเอามาบริจาคก็ได้นะครับเขาก็จะเอามาให้ผู้บริจาคได้รับประทานอย่างที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ การบริจาคเลือดเนี่ยมันดีต่อสุขภาพของคนบริจาคด้วยนะครับ อย่างผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นประจำเดือนใช่ไหมแต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็จะไม่มีประจำเดือนเหมือนผู้หญิง การเปลี่ยนถ่ายเลือดการสร้างเซลล์เม็ดเลือดใหม่ๆในร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพื่อนๆ ถ้าผู้ชายมาบริจาคมันก็เหมือนเราได้เปลี่ยนเลือดตรงนี้ออกไปแล้วเราได้ผลิตเซลล์เลือดอันใหม่เข้ามา เซลล์เลือดเราก็จะเป็นเลือดที่ใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครคิดว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงนะครับ สนใจที่จะบริจาคเลือดนะ มาทำบุญกันได้นะครับ ที่โรงพยาบาลที่ใกล้ๆบ้านท่านเลย แล้วก็ศูนย์รับบริจาคของสภากาชาดไทยนะครับ หรือใครอยู่ใกล้เดอะมอลล์หรือหน่วยรับบริจาคที่ไหนนี่ก็ไปได้นะครับ อย่างที่โคราชเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ที่นะที่ผมไปประจำนะครับ ก็จะมีที่เทอร์มินอลนะที่เดอะมอลล์1ที่นะครับ ที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ ใครสนใจอยากทำบุญเรียนเชิญครับ มาบริจาคกันเยอะๆครับ เพราะว่าเลือดทุกวันนี้บางทีก็ไม่พอสำหรับผู้ป่วยครับ ยังไง The First Story EP นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ละกัน EP หน้าจะพาไปทำอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามกันไว้เรื่อยๆนะ เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ